ลูกคุณวิชัยเพื่อนของพ่อน่ะ พวกแกไม่เคยเห็นเขาหรอก เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ รูปหล่อพ่อรวย ถ้าลูกสาวแม่คนใดคนหนึ่งได้แต่งงานกับเขานะ สบายไปทั้งชาติเลยล่ะ
ไปดีกว่า พอดีเมื่อคืนผมถูกทำร้ายที่งานครับ
ฮะ โดนทำร้าย
ลูกสาวคุณป้าอยู่ไหมครับ พอดีผมอยากจะขอบคุณแล้วก็ นำรองเท้าที่ตกไว้ตรงที่เกิดเหตุเมื่อคืนนะครับ
ลูกสาวป้ามีตั้งหลายคน ป้าไม่รู้หรอกนะว่าคนไหนช่วยคุณฟุกไว้
แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะครับ รู้สึก หน้าเขาจะ
คุณหญิงค่ะชนแก้วหน่อยนะคะ ตามสบายนะคะ พี่ทิพย์คะ น้องทิพย์
คุณแม่คะ คุณแม่อนุญาตให้นางนุชมันมางานเลี้ยงด้วยเหรอคะ
นั่นสิคะ
นี่ มันกล้ามาเสนอหน้าโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ยังไง
แม่ไม่ได้อนุญาตสักหน่อย อย่างนี้ต้องไปจัดการมันละ นี่นางนุชแกโผล่มางานนี้ได้ไง
คือหนูอยาก
อยากอะไร อยากจะมาโชว์ตัวอย่างนั้นเหรอ
เป็นคนรับใช้อยู่หลังบ้านนั่นแหละ เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่ต้องเสอะเข้ามาในนี้เนาะ
ไปสิ แกรีบใส่หัวไปตอนนี้เลย ก่อนที่แขกเขาจะเข้ามาเยอะกว่านี้
ฉันไม่อยากให้ใครรับรู้ว่าคนรับใช้อย่างแกเข้ามาในงานด้วย
หนูไม่ใช่คนใช้นะคะ หนูก็เป็นลูกคุณพ่อเหมือนกัน แล้วงานเนี้ยก็เป็นงานที่รำลึกถึงคุณพ่อ ทำไมหนูจะมาไม่ได้คะ
พ่อแกมันตายไปตั้งนานแล้ว เขาไม่มารับรู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
เลิกทำตัวเสนอหน้ามาเท่าเทียมพวกฉันได้แล้วเนาะ
แกมันก็แค่ลูกคนใช้ที่แม่ของแกมาอ่อยพ่อของฉัน จนพ่อของฉันต้องพลาดท่ามีอะไรด้วย จนท้องลูกนอกไส้อย่างแกนี่ไง
โอ๊ย รีบออกไปสิ ก่อนที่พวกฉันจะทนไม่ไหวเนี่ย ไป
ถ้าแกไม่ออกไปนะ คืนนี้แกไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่
ไปสิ
ไม่ได้ยินหรือไง ออกไปสิ
ไป
ไปสิ
หน้าด้านอยู่ได้
ไปปาร์ตี้กันต่อจ้ะค่ะคุณแม่
คุณแม่คะ คืนนี้เราต้องสั่งสอนให้มันหลาบจำนะคะ มันจะได้รู้ว่าอะไรสูงอะไรต่ำค่ะ
ใช่ค่ะ ห่างไม้ห่างมือไปนาน ชักเจ้าใหญ่ละ
คุณหญิง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่พบกันนานเลยนะครับผมแหมโชคดีจริงๆได้มาเจอกันในงานแบบนี้
แม่คะ ผู้ชายคนนั้นใครเหรอคะ
อ๋อ ลูกคุณวิชัยเพื่อนของพ่อน่ะ
หล่อจริง หล่อจัง หนูไม่เคยเห็นหน้าเลยนะคะคุณแม่
น่ากิน หมายถึง น่ารักนะคะ
พวกแกไม่เคยเห็นเขาหรอก เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ รูปหล่อ พ่อรวย ถ้าลูกสาวแม่คนใดคนหนึ่งได้แต่งงานกับเขานะ สบายไปทั้งชาติเลยล่ะ
งั้นหนูอาสาเองค่ะคุณแม่
อุ๊ย นี่ได้ไงยายไมค์ฉันเป็นพี่คนโต ฉันต้องได้แต่งก่อน
หยุดค่ะพวกพี่ หนูเป็นน้องคนสุดท้อง เพราะฉะนั้นพวกพี่ต้องเสียสละให้หนูนะคะ
ใจเย็นทั้งคู่นั่นแหละ เขาคงไม่อยากแต่งกับป้า แล้วก็เด็กปัญญาอ่อนหรอกเนาะ ผู้ชายอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับคุณหญิง ครับ
หุยเข้าไปแล้วคุณแม่
เดี๋ยวเขาก็เข้ามาลูก
ฉันตอบมา
คุณหญิงรู้จักผู้ชายคนเมื่อกี้เหรอคะ
อ่าใช่ครับ ครับ เดี๋ยววันเวลาเดี๋ยวผมขอแจ้งอีกทีได้ไหมครับ เหมือนเดิมครับ ได้เลยครับคุณวิรุธ สวัสดีครับ
เฮ้ย คน
โอ๊ย ไปดีกว่า
คุณเป็นไรไหมคะตายไหมเนี่ย คุณคะ ใครก็ได้ค่ะช่วยหน่อยค่ะ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ทำไงดีเนี่ย ตายหรือยัง คุณ คุณ
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีจ้าคุณฟุกมาหาป้าถึงบ้านเลยมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีเมื่อคืนผมถูกทำร้ายที่งานครับ
ฮะโดนทำร้าย เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะป้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับคุณป้า ทางโรงพยาบาลแจ้งผมว่าลูกสาวคุณป้าเป็นคนช่วยชีวิตผมไว้ เขาไม่ได้เล่าให้ฟังเหรอครับ
ไม่นะ เมื่อวานที่งานเลี้ยงอะป้าก็ยุ่งยุ่ง ต่างคนต่างเหนื่อยก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนป้าไม่เห็นรู้เรื่องเลยจ้ะ
อย่างนั้นเหรอครับ แล้ว ลูกสาวคุณป้าอยู่ไหมครับ พอดีผมอยากจะขอบคุณแล้วก็ นำรองเท้าที่ตกไว้ตรงที่เกิดเหตุมาคืนนะครับ
เออลูกสาวป้ามีตั้งหลายคนป้าไม่รู้หรอกนะว่าคนไหนช่วยคุณฟุกไว้ เออคนนี้หรือเปล่าคะ
ผมว่า ไม่น่าจะใช่นะครับ
คุณฟุก คุณฟุกสวัสดีค่ะ
คุณมุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
<laughs> สบายดีครับ
เออแล้วใช่สองคนนี้หรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะใช่นะครับ แต่ คุณป้ามีลูกสาวทั้งหมด4คนไม่ใช่เหรอครับ แล้วอีกหนึ่งคนเขาไปไหนล่ะครับ
เออไม่ใช่นะคะคุณฟุกป้ามีลูกสาวแค่สามคนค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเรามีกันแค่3คนพี่น้องแค่นี้ค่ะ
อย่างนั้นเหรอครับ ถ้างั้นผมน่าจะเข้าใจผิดนะครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะครับ ผมรู้สึก คุ้นๆหน้าเขาจัง
อ๋อ นั่นเหรอคะชื่อยายนุชนะคะ เป็นคนรับใช้ของที่บ้านเราเองค่ะ
มันได้เข้าไปในงานด้วยเหรอคะคุณฟุก ไม่ได้เข้าไปในงานนี่คะ
ใช่ค่ะคุณฟุกคุณฟุกเนี่ยไม่น่าจะเคยเห็นหน้ามันมาก่อนนะคะ
งั้นเอาแบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลองสวมรองเท้าคู่นี้ดู ถ้าใครสวมได้พอดีก็แปลว่าเป็นคนที่ช่วยชีวิตผมไว้
แบบนั้นก็ได้ค่ะ
มันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมว่าไม่ได้ครับ คนนี้ไม่ได้ครับ
อืม
คนนี้ก็ไม่ได้ครับ โอ้
ได้ใช่ไหมคะ
เออ ใหญ่เกินไปนะครับ
มั่นใจ เท้าเกตฉันต้องการเบอร์
คนนี้แหละครับ แต่งงานกับผมนะครับ
คุณฟุก อะไรกันนะคะ เมื่อกี้ไมค์ก็ใส่รองเท้าคู่นั้นได้นะคะคุณฟุก
ใช่ค่ะ ฉันก็ใส่ได้
คุณฟุก ป้าก็เห็นลูกป้าใส่รองเท้านั้นได้ทุกคนเลยนะคะ
ใส่ได้แต่มันก็ไม่พอดีนี่ครับ คนหนึ่งก็ใส่ไม่ได้ คนหนึ่งก็หลวมเกินไป อีกคนก็ ยับแทบไม่ได้เลยนี่ครับ
ไม่จริงค่ะ ป้าอยากให้คุณฟุกอะลองใหม่ นางนุชอะมันใส่ไม่ได้หรอก
ใส่ได้สิครับคุณป้า ความจริงผมรู้อยู่แล้วแหละ ว่ารองเท้าคู่เนี้ยเป็นของคุณนุช คุณนุชเขาก็เป็นลูกของคุณลุงเหมือนกันนี่ครับทำไมคุณป้าถึงต้องแบ่งแยกชนชั้นเขาแบบนี้ด้วย
ไม่ได้นะคะนางนุชอะมันเป็นแค่คนใช้
ทำไมล่ะครับคุณป้า นุชเขาก็เป็นลูกของคุณลุงเหมือนกัน ทำไมคุณป้าต้องแบ่งแยกชนชั้นเขาแบบนี้ด้วย
ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อมันกับแม่มันอะมาแย่งความรักไปจากฉัน หนังลูกเมียน้อย
จริงเหรอครับ ที่ผมรู้มา คุณนุชและแม่ของเธอ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมาโดยตลอด ไม่ได้ก้าวก่ายหรือวุ่นวายชีวิตคุณป้าเลยนะครับ แต่ทำไมคุณป้าถึงได้จงเกลียดจงชังเธอขนาดนี้ล่ะครับ
จริงด้วยค่ะคุณแม่ นุชมันก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับเราเลยนะคะคุณแม่
ใช่ค่ะ งานบ้านทุกอย่างนางนุชมันก็เป็นคนทำทั้งกวาดบ้านถูบ้าน แล้วก็ซักผ้าให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ
อาหารก็ทำให้ทานแถมเวลาที่พวกเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ก็มีแต่นุชนี่แหละที่คอยดูแลพวกเรา
เห็นไหมล่ะครับ นุชเขาดีกับทุกคนขนาดนี้
หนูขอโทษนะคุณแม่ที่หนูเลือกเกิดเองไม่ได้ หนูเลยเกิดเป็นลูกเมียน้อย คุณแม่ก็ดูแลหนูมาตั้งนาน หนูเลยเลือกที่จะดูแลคุณแม่แล้วก็พี่ๆ
ผมว่าคุณป้าเลิกอคติกับนุชได้แล้วนะครับ ถ้าคุณป้ารักคุณลุงจริง คุณป้าก็ต้องรักนุชเขาด้วยนะครับ
นุช ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่สอนให้พวกพี่ๆอ่ะเขาเกลียดชังเธอ ต่อไปนี้ เธอไม่ต้องทำตัวเหมือนคนรับใช้ที่บ้านอีกแล้วนะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
ต่อไปนี้งานบ้านก็แบ่งหน้าที่กันทำนะ คนเป็นพี่ก็ทำเยอะหน่อย
ฮะ ไม่ได้ค่ะคุณแม่คือหนูไม่อยากทำอ่ะ
นั่นสิคะคุณแม่ทำไมต้องทำด้วยอะคะ
มินก็ไม่ทำค่ะคุณแม่ใช่ไหมคะพี่ไมค์พูดสิ
พูดนั่นสิคะไปแล้ว
มินก็ไม่อยากทำค่ะ
ไม่อยากทำค่ะคุณแม่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ช่วยกันทำสิจะมาเอาเปรียบกันได้ยังไง หรือพวกแกอยากจะออกไปอยู่ที่อื่น
แม่ก็จ้างคนรับใช้สิคะ
ใช่ค่ะแม่ไปอยู่ที่อื่นมินไม่ไปนะคะพี่ทิพย์ไปก่อนเลยค่ะพี่ทิพย์พี่คนโตอ่ะ
หมู่บ้านเนี้ยเป็นทรัพย์สินของฟุกหมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ หมู่บ้านนี้เป็นสมบัติของตระกูลผม แต่ว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆหรอกนะครับ ผมเป็นแค่ลูกเลี้ยงนะครับ
ฮะแบบนี้ก็แสดงว่าพี่ฟุกไม่ได้สมบัติเลยละสิ
พ่อครับ สวัสดีครับ
เจ้าของสมบัติตัวจริงก็ยืนอยู่นั่นไง แก จัดการจับมันเลยสิ
ได้ค่ะคุณแม่ หนูก็ไม่อยากคบกับไอ้ฟุกแล้วเหมือนกัน ลุงศักดิ์ไม่มีแฟนอยู่คนเดียวแบบเนี้ยไม่เหงาเหรอคะ
ก็เหงาสิทำไงได้ล่ะ
ถ้าเหงางั้นเรามาคบกันดูไหมคะ
โอ้โห หมู่บ้านเนี้ยเป็นทรัพย์สินของฟุกหมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ หมู่บ้านนี้เป็นสมบัติของตระกูลผม แต่ว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆหรอกนะครับ ผมเป็นแค่ลูกเลี้ยงนะครับ
ฮะแบบนี้ก็แสดงว่าพี่ฟุกไม่ได้สมบัติเลยละสิ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เราเข้าบ้านดีกว่าครับ ตรงนี้มันร้อน
ไปลูกไป
พ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อพ่อกำลังขุดรางน้ำอยู่ น้ำไม่ค่อยไหลเลย ไม่รู้เป็นอะไร
นี่นุช
ดูที่พ่อ
แม่คิดแผนที่จะทำให้พวกเรารวยกันออกแล้วแหละ
ทำยังไงเหรอคะคุณแม่
เจ้าของสมบัติตัวจริงก็ยืนอยู่นั่นไง แก จัดการจับมันเลยสิ
ได้ค่ะคุณแม่ หนูก็ไม่อยากคบกับไอ้ฟุกแล้วเหมือนกัน
ดีมากเลยลูก แก่แบบเนี้ยอีกไม่นานก็ลงโลงละ สมบัติทั้งหมดก็เป็นของเรา
สู้ๆนะครับ ไปกันเลยครับ เข้าบ้านดีกว่า
ลุงศักดิ์คะนุชเอาน้ำมาให้ค่ะ
โอ้ขอบใจนะจ๊ะ
ลูกสาวฉันน่ะทั้งสวยและก็เป็นคนดีด้วยนะคะ
อ๋อ พุกก็บอกผมนั่นแหละ
ลุงศักดิ์ไม่มีแฟนอยู่คนเดียวแบบเนี้ยไม่เหงาเหรอคะ
ก็เหงาสิทำไงได้ล่ะ
ถ้าเหงางั้นเรามาคบกันดูไหมคะ
ฮะ นุชเป็นแฟนกับพุกไม่ใช่เหรอลูก
แฟนที่ไหนกันล่ะคะ นุชกับฟุกอะเป็นเพื่อนกัน นุชอยากช่วยให้ลุงหายเหงานะคะ
ว่าไงล่ะ ลูกสาวฉันน่ะรักใครรักจริงนะ
ก็ได้ ก็ลองดูนะ
เราเลิกกันเถอะนะฟุก แล้วต่อไปเนี้ยก็อย่ามายุ่งกันอีก
ทำไมล่ะนุชผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจทำไมคุณต้องบอกเลิกผมด้วยอะนุช
ยังจะกล้ามาถามอีก แกเป็นแค่เด็กเก็บมาเลี้ยง อนาคตแกคงไม่ได้สมบัติอะไรสักชิ้น
คุณแม่ นุชที่ผ่านมาคุณไม่ได้รักผมเลยเหรอ
ใช่ จำไว้นะ ฉันจะแต่งงานกับคนที่รวยแล้วก็พร้อมดูแลฉันเท่านั้น แกไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก นะคะแม่
นุช
ป่ะนุชถ้าเสร็จพิธีแล้วเราเข้าห้องหอกันดีกว่าป่ะ
ใจเย็นก่อนนะคะ
ฉันว่าไปจดทะเบียนสมรสกันให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยส่งตัวเจ้าสาวเข้าห้องหอกันค่ะ
ทำไมต้องรีบจดขนาดนั้นด้วยล่ะ
ก็จะได้เสร็จพิธีไงคะ นุชอะอยากเข้าห้องหอกับพี่ศักดิ์จะแย่อยู่แล้ว
ได้จ้ะได้จ้ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับพ่อ
นี่ฟุกมาได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับคุณนาย
ฉันก็จะมาดูหน้าคนที่ไร้ยางอายแบบเธอยังไงล่ะ คุณทำกับผมไม่เจ็บแสบมากเลยนะ เลิกกับผม แล้วมาคบกับพ่อของผม เพื่อหวังจะฮุบสมบัติเนี่ยนะ
นี่แกพูดอะไรเนี่ย ไม่ใช่นะคะพี่ศักดิ์นุชรักพี่ศักดิ์จากใจจริงเลยนะคะ
หยุดใส่ร้ายลูกสาวฉัน และออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
อย่างนั้นเหรอครับ ที่นี่คือบ้านของผม พวกคุณนั่นแหละที่ต้องออกไป
บ้านของแกอย่างนั้นเหรอ พี่ศักดิ์คะ ไล่มันออกไปเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกนุชพี่เป็นลูกน้องเขา
ฮะ ลูกน้อง นี่หมายความว่ายังไงอะ
ใช่ค่ะ พวกเธอสองคนแม่ลูกนี่มันร้ายนะ
นี่แกเป็นใคร
ฉันก็เป็นแม่ของเจ้าฟุกไงล่ะ
โอ๊ย ฉันงงไปหมดแล้ว ตกลงแกเป็นใคร ทำไมแกบอกว่าเป็นลูกน้อยฟุกล่ะ
ฟุกอะเขาเคารพลุงศักดิ์เหมือนพ่อ เขาก็เลยเรียกพ่อตั้งแต่เด็ก ความจริงแล้วอะลุงศักดิ์เขาเป็นคนสวนของบ้านฉันเองแหละ
นี่ แกเป็นคนสวน ทำไมแกไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
อ้าวก็คุณไม่ถามผมนี่
คุณแม่คะ
แกออกไปห่างๆตัวลูกสาวฉันเลยนะ
แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ สมบัติของฉันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินแล้วก็รถ ฉันยกให้เจ้าฟุกทั้งหมด
พี่ฟุกคะ ความจริงแล้วอ่ะนุชยังรักพี่มากอยู่นะคะ
พอเถอะนุชผมเห็นท่าแท้ของคุณกับแม่แล้ว รีบไสหัวไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้
พี่ฟุกคะ ทำไงดีคะคุณแม่
แล้วเรื่องจดทะเบียนของเราเหรอหนูนุช
อีใครจะไปแต่งงานกับแกไอ้คนสวน
ไปเลย คุณสองคนรีบออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้
ไงดีคะคุณแม่
ก็ไปสิอยู่ทำไมล่ะ
หนูนุช
ไปเร็วๆเร็ว
หนูนุชโถยังไม่ได้จดทะเบียนกันเลย